เวลามันกินเนี่ยมันก็จะเอาปากมาแตะแตะแตะตรงนี้น้ำมันก็ออก อ๋อโอ้โหไอเดียเลิศ
นกผมเป็นนกสายสูงนะครับ เพราะว่าอยู่ชั้นสี่ชั้นดาดฟ้า
อ๋อ <laughs> สวัสดีครับผมอาสิบนี้นะครับผมก็วันนี้ผมก็เออเห็นพอดีว่าผมเห็นเทคนิคดีๆที่คิดว่าเพื่อนๆก็อยากจะเอาไปใช้ประยุกต์ได้ในฟาร์มนกของเพื่อนๆนะนี่เลยนี่เลยนี่เอเป็นระบบน้ำที่หลาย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 เอาไม้นกกินนะครับผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรขอเรียกว่าเป็นระบบน้ำแล้วกันเนาะก็เป็นฟาร์มของพี่ภพนะครับก็เดี๋ยวเราไปหาพี่ภพเลยก็ให้พี่ภพแนะนำเลยนะครับว่าไอ้ระบบน้ำเนี่ยมันคืออะไรสวัสดีครับพี่ภพ
ครับผมสวัสดีกันอีกรอบ
พี่อาภพันะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปใหม่นะครับผมคือผมสงสัยไอ้ระบบน้ำเนี่ยมันยุ่งเหยิงยุ่งยุ่งยิ่งยุ่งยุ่งไปหมดเลยครับพี่ภพมันคืออะไรครับ
คร บสวัสดีครับ อ่ามันจะมีสายยุ่งยากเมื่อก่อนเนี้ยการให้น้ำเนี่ยผมจะให้แบบนี้ เวลาให้ก็เทสอดเข้าไป วางสอดเข้าไปนกก็จะมากินผมก็ต้องมาเปลี่ยนทุกเช้า
อ๋อ
ทุกเช้าต้องมาเปลี่ยนเพราะว่าการเปลี่ยนน้ำนกทุกเช้าเนี่ยมันจะช่วยในการไม่ให้น้ำมันสกปรก
อ๋อ
รักษาสุขภาพนกอันนี้ทุกเช้าทุกเช้าเข้าทุกวันนี้เวลาเหลือน้อยมันทำงานเยอะ ก็เลยแนะนำน้องชื่อแบงค์ที่อยู่สระบุรีเขาแนะนำมาว่ามีระบบการให้น้ำแบบใหม่ก็คือเราจะใส่น้ำไว้ที่ถังด้านบน ก็ไล่เราจะไล่สายมานะครับมันจะมีหัว
คือน้ำจะอยู่ข้างบนนี้นะครับผมจะอยู่ในถังเขียวเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็ต่อสายยางมาต่อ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 มา
ต่อต่อไปตามกรงนะครับแล้วก็จะมี
ต่อมาเรื่อย
จะมีมากรงหนึ่งก็จะมีหัวให้น้ำหัวหนึ่งนะครับ
ๆอ๋อหัวแบบนี้นี่คือเป็นหัวแบบไหนครับแบบ
มันจะเป็นหัวที่นกเอาปากมาแตะปุ๊บน้ำจะพุ่งเลย
อ๋อซื้อได้ที่ไหนครับพี่
ซื้อได้ที่ติดต่อผมได้เลยแล้วกันเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ
อ๋อ อ๋อติดต่อพี่ภพได้เลยนะครับผม
ครับ ถ้าถ้าอยากได้ก็โทรศัพท์มา
อ๋อสนใจแบบแบบนี้แบบนี้ก็โทรมาปรึกษาได้
แค่แตะเบาๆเนี่ยน้ำก็พุ่งแล้ว
อ๋อ
น้ำพุ่งแล้วนะครับแต่วิธีการฝึกเนี่ยแรกๆนกเราจะกินแบบแบบกระบอกแบบนี้แบบเก่าใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
วิธีการฝึกแรกๆเนี่ยผมจะใส่คู่กันเลยใส่คู่กัน
วิธีฝึกแรกๆคือใส่คู่
อ่า ใส่คู่กันใกล้ๆกันนกพวกนี้เขาจะมีนิสัยที่ซุกซนเห็นอะไรปุ๊บเขาก็จะเข้ามาแตะแตะดูกัดกัดดูเขาก็จะรู้ว่าเป็นน้ำพอสักพักหนึ่งเนี่ยก็เอากระบอกออกเหลือแต่อันนี้ซ้อนไปเลยนะครับให้เขาชินเพราะเขาเคยกินกับอันนี้อยู่
อ๋อ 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 อ๋อถ้าแรกๆเนี่ยคือถ้าใส่แต่ไอตัวนี้เนี่ยนกมันอาจจะไม่รู้มันอาจจะกินไม่เป็นก็เลยให้ไอตัวนี้คือตัวนี้เนี่ยนกเขาก็จะกินเป็นประจำอยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้หลอกเวลามันกินเนี่ยมันก็จะเอาปากมาแตะแตะแตะตรงนี้น้ำมันก็ออก อ๋อโอ้โหไอเดียเลิศ
มันจะช่วยประหยัดเวลาในการที่เราจะมาเปลี่ยนน้ำเอาเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่นไปดูแลอย่างส่วนอื่นแทนนะครับ
อ๋อแล้วผมสงสัยว่าเราจะต้องหลอกให้นกหงส์หยกกินตัวนี้ไปอีกนานไหมครับพี่
ก็เราก็สังเกตจากจำนวนน้ำในถังดู
อ๋อ
ว่าถ้าน้ำมันยุบมันยุบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อแสดงว่าเขากินกันเป็นแล้ว
อ๋อเวลาสักพักที่นกหงส์หยกมันกินเริ่มกินเป็นแล้วเราก็เอาตัวนี้ออกได้เลยไหมครับเอาตัวนี้ออกได้เลยเนาะ
เราก็ ใช่ใช่ ออกได้เลยครับออกได้เลย
จากนั้นนกก็กินเป็นแล้วนะครับผม แบบนี้นี่ก็ถือว่าประหยัดเวลาไหมครับพี่
ใช่ประหยัดเวลาในการที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาในการเปลี่ยนน้ำ
อ๋อ
เราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นแทนไปทำความสะอาดกรงไปทำอะไรแทนได้เวลาเพิ่มขึ้นมา
อ๋อโอ้โหแล้วก็เราได้น้ำสะอาดให้นกกินด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่
โอ้โห
ได้น้ำสะอาดเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ลงมาเล่น กินอย่างเดียว
อ๋อ โอ้พี่อาภพใช้เวลาทำนานไหมครับเนี่ย
ไล่สายเนี่ยเหรอครับประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับทั้งหมดเนี่ย
อ๋อครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง มันมันไม่ยากอะไรครับตัดตัดตัดใส่ตัดตัดตัดใส่
ตัดใส่ตัดใส่อย่างเดียว
อันแรกนี่จะยากหน่อยเพราะว่าเรายังไม่เป็นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
พอทำมันแรกได้รู้วิธีแล้วเราก็จะง่ายแล้วก็ไล่ไปเรื่อย
อ๋อไม่ยากนะครับ
ตอนแรกอ่ะผมไม่รู้ผมปิดสายสุดท้ายเนี่ยผมปิดไว้เลยเปิดน้ำเอ๊ะทำไมน้ำมันไม่ไหลมา ก็เลยตัดสินใจลองตัดปลายดูพอตัดปลายน้ำตรงนี้มันก็ลมมันไล่ออกมามันไล่ออกมาน้ำก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งจนมาถึงตรงนี้
อ๋อนี่ก็จะเป็นถือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ๋อปลายต้องมีรู
เพื่อที่ให้น้ำมันลมมันไล่น้ำมา
อ๋อตรงนี้คือปลายสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตรงนี้คือปลายสุด
อ๋อถือว่าอยู่นอกกรง <laughs> นี่คือหัวมันนะครับผม
นี่คือหัวมัน อ่านี่หัวมัน หัวที่ให้น้ำนก ขึ้นมา
เวลากดเนี่ยน้ำมันก็จะ ไหลออกมานะครับ
มันไม่แข็งนะเห็นไหมแบบกดนิดนึงก็ออกแล้ว นกไม่ต้องใช้แรงมาก
อ๋อ อันนึงเนี่ยขอถามราคาหน่อยได้ไหมครับพี่อันนึงเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามสิบบาท
สามสิบบาท
ตัวสามทางกับตัวหัว ชุดหนึ่ง
อ๋อได้มาชุดหนึ่งสามสิบบาทโอ้โหถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผมคุ้มมาก
สายเราก็ไปซื้อเอาตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างสองหุ่นครึ่งนะถ้าจำไม่ผิดสองหุ่นครึ่งสายสายยางครับ
สองหุ่นครึ่ง แล้วแบบนี้พี่ภพมีกรงทั้งหมดกี่กรงครับเนี่ย
ขอนับก่อน
<laughs>
ประมาณสี่สิบกรง
สี่สิบกรง
สี่สิบคู่แล้วก็มีกรงบินประมาณสี่กรง
โอ้โห ผมเห็นด้านนี้เนี่ยก็ทำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้ยังไม่ได้ทำเนาะ
เพราะว่ากรงยังไม่เสร็จเดี๋ยววางกรงครบเสร็จเรียบร้อยก็จะไล่สายแล้ว
อ๋อ
เวลาเนี้ยเป็นเวลากินอาหารของนกบ้านผมสังเกตแต่ละกรงจะไปนั่งกินไปไปรุมกินอาหารกันแล้ว
ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลากินของนกนะครับผมนี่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  นี่เวลากินข้าวของนก นี่
อ้าว
อ้าวเฮ้ย พอไปใกล้มันก็บินหนีเลยเว้ย พี่อาภพขอสูตรอาหารหน่อยว่าพี่อาภพแต่ละกรงเนี่ยมีอาหารนกอะไรบ้าง
ครับผมแต่ละกรงเนี่ยผมให้เหมือนกันจะเป็น millet A millet ขาวเนี่ยหนึ่งส่วนแล้วก็เป็นข้าวไรครึ่งส่วน
อ๋อ อืม
แล้วผมก็จะมีข้าวเปลือกข้าวเปลือกใช้ทั้งข้าวเปลือกเม็ดมะเขือก็ได้หรือจะเป็นข้าวเปลือกไก่ก็ได้
อืม
อีกประมาณเจ็ดหนึ่งส่วนสามอะครับไม่ต้องเยอะมากครับแล้วจะมีสามชนิดเนี้ยปนกันส่วนกรงไหนมีลูกเนี่ยทุกเช้าผมก็จะให้ขนมปัง
อ๋อ ขนมปังโฮลวีตใช่ไหมครับ
โฮมวีตใช่โฮมวีตให้ชุบน้ำน้ำที่ว่านี่ต้องเป็นน้ำวิตามินไม่ใช่น้ำเปล่ากรงไหนที่มีลูกเนี่ยผมก็จะให้เขาทุกเช้าขนมปังอันนี้เขากำลังแทะแทะก้อนแคลเซียมอยู่
อ๋อ คือก้อนแคลเซียมนี่พี่ภพมีให้ทุกกรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ อ่าเนื่องจากคู่นี้เขาเป็นคู่ที่เข้าใหม่น่าจะรักกันแล้วเตรียมที่จะไข่ เตรียมที่จะไข่เนี่ยเขาก็จะหาแคลเซียมในการสร้างเปลือกไข่
อ๋อ อ๋อ
เตรียมบางคนก็ใช้กระดองปลาหมึก
อ๋อ ถ้าไม่มีก้อนแคลเซียมก็สามารถใช้กระดองปลาหมึกได้ โอ้โห
แล้วแต่ใครถนัดครับ
แล้วแต่ใครถนัด โอเค นี่อาภพที่เป็นระดับมือโปรของประเทศไทย บอกสูตรลับแล้วนะครับผม โอ้โห สาธุหน่อย สาธุหน่อย <laughs> เพื่อนๆที่อยากจะหาเทคนิคหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับอยากจะปรึกษาเรื่องนกหงส์หยกเนี่ย สามารถสอบถามมาที่พี่อาภพได้นะครับผม
ได้ ยินดีครับ ครับผม
ขอถามอีกข้อนึงครับพี่
ครับผม
นกหงส์หยกราคาถูกที่สุดของบ้านพี่เนี่ยเท่าไหร่ครับ
ก็เป็นกรงนี้นะครับมันจะเป็นสีเขาเรียกสี normal
อ๋อ สี normal
ดำ กรงนี้ก็อยู่ประมาณถ้าขายปลีกเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
อันนี้คือราคาที่น้องๆหนูๆพอที่จะเอื้อมถึงนะ <laughs> ตัวละสองร้อยห้าสิบโอ้ยนี่ขนาดสี normal นะเนี่ยสองร้อยห้าสิบเลยเหรอ
อันนี้จะเป็นลูกลูก fallow ที่ลงรังมา
อ๋อ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อาภพมากเลยนะครับผม ขอบคุณพี่อาภพมากเลยนะครับ ใครที่สนใจนกหงส์หยกลูกป้อนหรือว่าใครที่สนใจนกที่มีตาแดงแล้วก็สี follow สีสูงของประเทศไทยเนี่ย
นกผมเป็นนกสายสูงนะครับเพราะว่าอยู่ชั้นสี่ชั้นดาดฟ้า
อ๋อ <laughs> ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผม เพราะว่าที่นี่มันเป็นชั้นสี่ เมื่อดูโอ้โห นี่ชั้นสี่นะครับผมก็คือถือว่าเป็นนกสายสูงนะครับผม ไม่ได้สายสูงอย่างเดียว อยู่ที่สูงด้วยโอ้ยวันนี้ขอบคุณพี่พี่อาภพมากๆเลยนะครับผมแล้วโอเคโอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องอาสี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับผม